สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน สี่ คนนะคะ ดิฉันนีที่การกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณคมสันศรีธนวิบูลชัย และคุณพินิการตุลาชมร่วมคุยข่าวกับดิฉันในวันนี้นะคะ เราทั้ง สี่ คนมีหลากหลายประเด็นมาพูดคุยกันรอบโลกนะคะ ตั้งแต่บรรยากาศวัน Memorial Day ซึ่งยังตรงกับวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐวันนี้นะคะ ความร่วมมือระหว่างไทยและอเมริกาในการส่งมอบโบราณวัตถุของไทยกลับสู่มาตุภูมิ นอกจากนี้ยังมีประเด็นโควิดทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีตลาดหนังอเมริกันหลังโควิดด้วยว่าจะเป็นอย่างไรและปิดท้ายกันค่ะ ด้วยชีวิตสันโดษของนกแก้วมาคอตัวสุดท้ายแห่งนครริโอ เดอ จาเนโรนะคะ หลากหลายประเด็นให้ต้องติดตามไม่ต้องเสียเวลากันเลยวันนี้ยังเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตามเวลาสหรัฐกันอยู่ ซึ่งตรงกับวัน Memorial Day นะคะ หรือวันรำลึกถึงผู้วายชนในสงครามต่างๆที่สหรัฐเข้าร่วม และบรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณรัตพลคะ
ครับวัน Memorial Day หรือว่าวันรำลึกถึงผู้วายชนในสงครามต่างๆของสหรัฐนั้นก็เป็นวันที่ให้ประชาชนนั้นน่ะนึกถึงผู้ที่เสียชีวิตนะจากเหตุการณ์สงคราม แล้วก็สถานที่สำคัญเลยใกล้กรุงวอชิงตันก็คือสุสานแห่งชาติอาร์ลิงตันเป็นสุสานของทหารนิรนามนะครับ วันนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐฝ่ายกลาโหมนะครับก็ได้ทำพิธีที่สุสานแห่งนี้นะครับนำพวงมาลาแล้วก็หรีดไปวางที่สุสานนิรนามอาร์ลิงตันนะฮะประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ด้วยในวัน Memorial Day นะครับบอกว่า ระบอบประชาธิปไตยนั้นกำลังอยู่ในอันตรายทั้งในสหรัฐแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกและการแสดงความเคารพต่อผู้วายชนคือสิ่งที่บ่งชี้ว่าประชาธิปไตยจะยืนหยัดในระยะยาวได้หรือไม่นะครับนักข่าวก็ตีความนะครับในสุนทรพจน์ของผู้นำสหรัฐบอกว่าเนี่ยส่งนัยยะไปถึงเหตุการณ์ที่มีการจลาจลที่อาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่หกมกราคมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับตอนนั้นก็เป็นการประท้วงผลการเลือกตั้งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นพ่ายแพ้ต่อโจไบเดนนะครับแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะที่อาจจะสะท้อนในสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโจไบเดนก็คือเรื่องของที่มีความพยายามนะที่จะสกัดร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของสภาล่างเรื่องการตั้งคณะตรวจสอบหาความจริงในเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะ แล้วก็ยังมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประชาธิปไตยที่โจไบเดนได้กล่าวถึงนะครับก็มีกฎหมายกฎหมายหนึ่งนะที่มีการผลักดันผ่านรัฐเท็กซัสที่ทำให้ ถูกมองนะครับว่าสร้างอุปสรรคแก่ การออกไปหาเสียงเลือกตั้งนะครับแล้วก็ฝ่ายเดโมแครตก็ประท้วง walk out นะครับทำให้กฎหมายนั้นยังติดขัดอยู่นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับวัน Memorial Day เนี่ยก็เป็นวันหยุดสำคัญของคนอเมริกันนะ คือวันจันทร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วก็ตามธรรมเนียมก็คือว่าเป็นวันเริ่มต้นของฤดูร้อนในสหรัฐนะคนก็เริ่มที่จะออกไปเที่ยวกันมากขึ้นในช่วงฤดูร้อนหรือว่าตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับหน่วยงานด้านความปลอดภัยด้านคมนาคมของสหรัฐหรือว่า ที เอส เอ นั้นก็ประเมินนะครับว่ามีคนประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน คนนะครับใช้สนามบินทั่วประเทศในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการขนส่งทางบกการใช้รถใช้ถนนเนี่ยบอกว่า ในช่วงวันหยุด Memorial Day ปีนี้เนี่ยน่าจะมีคนออกมาเดินทางใช้รถใช้ถนนมากกว่าปีที่แล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคาดว่าจะมีคนอเมริกัน สามสิบเจ็ด ล้านคนนะครับที่เดินทางในช่วงนี้นะครับคุณนิติการครับ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วที่วิกฤตโควิดก็สะเทือนอเมริกาอย่าง
ครับ
ยากลำบากมากกันเลยทีเดียวนะคะ ขยับกันมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐนะคะ เมื่อล่าสุดทางการไทยได้เร่งประสานนะคะ กับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐ เพื่อตรวจสอบและติดตามโบราณวัตถุและมรดกทางวัตถุไทยของไทยอื่นๆที่ยังคงมีอยู่จำนวนมาก และสามารถเอ่อขอคืนได้นะคะ ดังเช่นกรณีของทับหลังปราสาทหนองหงส์และทับหลังปราสาทเขาโล้นอายุนับพันปีที่ทางการสหรัฐเพิ่งส่งมอบคืนกลับประเทศไทย วันนี้คุณพินิการมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับพิธีส่งมอบนี้เริ่มขึ้นเริ่มต้นไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ทับหลังปราสาทหนองหงส์หรือทับหลังปราสาทเขาโล้นทั้งสองทับหลังเนี่ยก็เดินทางถึงประเทศไทยแล้วอย่างเรียบร้อยดีนะครับมีการแถลงข่าวเรียบร้อยจากกรมศิลปากรไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่พิธีส่งมอบเนี่ยเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่จากที่นี่ก่อนเราจะย้อนไปถึงในวันนั้นที่ที่ได้มีการจัดพิธีส่งมอบที่สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับซึ่ง ในวันนั้นเนี่ยก็มีการจัดพิธีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของ สำนักงานสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐนะครับซึ่งที่เป็นทำหน้าที่ดูแลและติดตามทัพหลังทั้งสองเนี่ยส่งคืนให้กับทางการไทยผ่านทางสถานกงสุลใหญ่นะครับซึ่งคุณมังกรปทุมแก้วกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสเองเนี่ยก็เล่าให้ถึงว่าที่มาที่ไปของการติดตามทวงคืนจนสำเร็จได้แล้วก็นำทัพหลังทั้งสองเนี่ยกลับสู่มาตุภูมิได้เนี่ยก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อน โดยมีผู้ไปค้นพบว่าปราสาทไอ้ทัพหลังทั้งสองเนี่ยมีการจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ศิลปะแห่งเอเชียหรือว่า Asian Art Museum ที่นครชิคาโกนะครับ จากนั้นก็มีการพยายามเรียกร้องจากภาคของประชาชนจากนักวิชาการที่จะให้ทางการไทยเนี่ยไล่ติดตามเรียกร้อง ทัพหลังทั้งสองเนี่ยกลับคืนสู่ประเทศไทย จนกระทั่งได้มีการร้องขออย่างเป็นทางการและทวงคืนอย่างเป็นทางการเมื่อห้าปีก่อนในยุคของ ทางของ คุณธานีแสงแก้วซึ่งเป็น กงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสณขณะนั้นนะฮะกระบวนการก็มีการตรวจสอบยาวนานนะครับจนกระทั่งทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ยอมรับว่าโอเค ทับหลังทั้งสองเนี่ยเป็นสมบัติของทางการไทยก็ยอมรับให้มีการส่งส่งมอบคืนส่งมอบคืนกับทางการไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง นะครับแต่แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อเมื่อเราเจอทับหลังทั้งสองนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ส่งมอบไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าใน list ที่กรมศิลปากรส่งให้กระทรวงการต่างประเทศของไทยเพื่อจะติดตาม โบราณวัตถุต่างๆที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยปรากฏว่า มี list มีบัญชีเยอะแยะไปหมดนะครับที่ค้นพบว่ามีโบราณวัตถุอีกหลายชิ้นมากที่ยังมี ตกค้างอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือว่าในการครอบครองอยู่ในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐนะครับที่จะติดตามแล้วก็ฟ้องร้องเอาคืนจากภาคเอกชนหรือหรือผู้ที่ครอบครองสิ่งเหล่านั้นอยู่เพราะถือว่าเป็นคุณสมบัติของอ่าเป็นสมบัติของประเทศไทยหรือสมบัติของต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยต้องใช้ขั้นตอนทางกฎหมายอ่าอย่างทับหลังทั้งสองเนี่ยก็มีการฟ้องศาลมาก่อนแล้วด้วยซ้ำนะครับอ่าเพื่อจะให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะว่ามันมันมีกฎหมายที่ที่ ที่ควบคุมอยู่ในเรื่องนี้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐเนี่ยก็ยืนยันว่าจะติดตามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะเอาวัตถุโบราณของไทยเนี่ยส่งกลับมาแล้วซึ่งซึ่งหมายความว่าเขายอมรับแล้วว่ามีอีกหลายชิ้นมากที่จะมีการส่งต่อหรือว่ามีการตรวจสอบหรือสืบสืบสวนต่อเพื่อจะนำวัตถุโบราณต่างๆเนี่ยส่งกลับประเทศไทยได้เพราะในยุคสงครามเวียดนามเนี่ยที่ที่มีมีการลักลอบออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในปราสาทต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองหรือว่าในเขตติดต่อระหว่างไทยกับกัมพูชาเองเนี่ยก็มี โบราณโบราณสถานเยอะแยะเต็มไปหมดก็มีการลักลอบออกมาในช่วงนั้นเยอะตอนนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปครับว่าโบราณวัตถุจะมีกี่ชิ้นและจะนำคืนได้สักกี่ชิ้นแล้วก็จะต่อสู้ในเรื่องทางกฎหมายอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานอะนะคะก็ได้เห็นก้าวแรกนะคะที่มีการส่งมอบคืนกลับไปเป็นที่เรียบร้อยอะนะคะถ้าเรามีรายงานเกี่ยวกับการส่งมอบชิ้นใหม่ๆเกิดขึ้นก็จะนำนำมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะเอาละค่ะกลับไปที่สถานการณ์ในจีนกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางรัฐบาลจีนออกมาประกาศนะคะเมื่อวันจันทร์ว่าจากนี้ไปคู่แต่งงานชาวจีนนั้นจะสามารถมีบุตรได้ถึงสามคนนะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเรื่องของนโยบายด้านประชากรครั้งใหญ่นะคะหลังจากที่ข้อมูลในจีนก็บ่งชี้ว่าอัตราการมีบุตรของชาวจีนนั้นปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะจีนได้ยกเลิกนโยบายลูกคนเดียวซึ่งดำเนินมาหลายสิบปีและอนุญาตให้ประชาชนนั้นมีบุตรได้ไม่เกินสองคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยให้ให้อัตราการเกิดนั้นเพิ่มขึ้นได้ในประเทศนะคะเนื่องจากปัญหาก็คือค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายเมืองของจีนนั่นเองนะคะ ทีนี้รัฐบาลจีนเนี่ยปรับนโยบายด้านประชากรอีกครั้งโดยอนุญาตให้ให้คู่แต่งงานเนี่ยสามารถมีบุตรได้สามคนและทางสำนักข่าวซินหวาได้ระบุด้วยนะคะว่าการปรับนโยบายนี้เนี่ยมาพร้อมกับมาตรการช่วยเหลือหลายเรื่องเลยเพื่อการพัฒนาโครงสร้างประชากรของจีนแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามาตรการช่วยเหลือนั้นจะออกมาเป็นในรูปแบบใดนะคะและหลังจากมีมาตรการนี้ออกมาผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศจีนก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีต่อนโยบายนี้นะคะว่าพวกตนยังไม่สามารถที่จะแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นได้ไม่ว่าจะมีบุตรเพียงคนเดียวหรือว่าสองคนก็ตามค่ะนั่นเป็นความเคลื่อนไหวของนโยบายด้านประชากรของจีนนะคะอีกเรื่องนึงเรายังอยู่กันในจีนแหละแต่ว่าเป็นเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะที่พุ่งสูงขึ้นในบางพื้นที่จนทางการต้องประกาศมาตรการในการควบคุมการระบาดครั้งใหม่ขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะคุณคมสันคะ
ครับผมสถานการณ์โควิดนี่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าแทบจะทุกวันเลยนะครับเรียกว่าจบแต่ยังไม่จบครับทางการจีนประกาศใช้มาตรการจำกัดการเดินทางในมณฑล ‘กวางตุ้งทางใต้ของจีนนะครับซึ่งมีพรมแดนติดกับฮ่องกงครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ยี่สิบ รายในวันอาทิตย์ ภายใต้มาตรการใหม่นี้นะครับคนที่จะเดินทางออกจากมณฑล ‘กวางตุ้งครับหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันจันทร์ครับไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามนะครับจะต้องมีผลตรวจโควิดเป็นลบในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีการตั้งด่านตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับคนที่ขับรถบรรทุกที่จะเดินทางออกจากมณฑลนี้ไปยังถนนสายหลักต่างๆด้วย ทางด้านรัฐบาลท้องถิ่นของนครกวางโจวนะครับเมืองหลวงของมณฑล ‘กวางตุ้ง ซึ่งมีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคนได้สั่งให้ประชาชนอยู่แต่ภายในบ้านนะครับมีการปิดตลาดโรงเรียนในบางพื้นที่ด้วยรวมทั้งห้ามรับประทานอาหารภายในร้านพร้อมกับมีการตรวจหาเชื้อครั้งใหญ่ครับหลังจากพบยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งจนถึงตอนนี้ครับมีการตรวจหาเชื้อไปแล้วมากกว่า เจ็ดแสน คน แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในตอนนี้นะครับยังไม่สูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆครับแต่ก็ทำให้เกิดความกังวลใจไม่น้อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางการจีนเชื่อว่าสามารถควบคุมเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมทำให้มีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมต่างๆในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการพบผู้ติดเชื้อในมณฑล ‘กวางตุ้งครั้งนี้ครับเป็นการระบาดภายในชุมชนซึ่งแตกต่างจากการพบผู้ติดเชื้อครั้งก่อนๆที่มักจะมาจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งตอนนี้ครับตัวเลขก็คือที่จีนครับมีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน คนเสียชีวิตไปแล้วมากกว่าเสียชีวิตแล้วนะครับประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบหก คนครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในจีนนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่เราติดตามกันอย่างใกล้ชิด ขยับกลับไปที่เมียนมากันบ้างนะคะ ตอนนี้มีท่าทีกังวลใจของ ยู เอ็น นะคะ ว่าด้วยผลกระทบของการก่อรัฐประหารโดยกองทัพเมียนมารวมถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศที่จะส่งผลกระทบอื่นๆตามมาด้วยใช่ไหมคะคุณรัตพลคะ
ครับผมข่าวนี้เนี่ยมาจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดแล้วก็อาชญากรรมแห่ง ยู เอ็น หรือว่า ยู เอ็น โอ ดี ซี นะครับที่บอกว่าทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็สถานการณ์การเมืองของเมียนมาที่มีรัฐประหารวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เนี่ยทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะซบเซาแล้วก็แรงงานก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรในช่วงที่ทุกอย่างเนี่ยติดขัดนะครับก็เลยมีความเป็นไปได้แล้วก็สร้างความกังวลต่อ ยู เอ็น ด้วยว่าแรงงานเหล่านี้เนี่ยจะมุ่งไปอยู่ภาคของการปลูกยาเสพติดก็คือปลูกฝิ่นนะครับโดยคาดกันว่านะครับว่าแรงงานเหล่านี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าไม่ได้มีงานทำในภาคปกติการเมืองระส่ำระสายเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยก็จะย้ายไปสู่เกษตรกรรมลักษณะนี้ซึ่งแตกต่างไปจากการผลิตยาเสพติดลักษณะอื่นๆนะครับเพราะว่าเอ่อการปลูกฝิ่นเนี่ยเป็นเป็นกิจการหรือว่าเป็นธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานสูงแตกต่างจากธุรกิจของการผลิตเฮโรอีนหรือว่ายาไอซ์หรือว่าเมทแอมเฟตามีนนะครับที่ไม่ต้องใช้แรงงานจำนวนมากนะครับดังนั้นเขาบอกว่าแรงงานที่เคว้งคว้างอยู่เนี่ยก็อาจจะไปสู่ภาคการเกษตรที่ปลูกฝิ่นนะครับแล้วก็ VOA Thai เอ่อ วี โอ เอ ภาคภาษาพม่าเนี่ยก็ได้ไปเอ่อ สอบถามแหล่งข่าวนะครับที่อยู่ในกลุ่ม คาชินนะฮะโดย แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าการปลูกฝิ่นในรัฐคาชินแล้วก็รัฐฉานเนี่ยไม่เคยหายไปนะฮะเพียงแต่ว่ามีจำนวนลดลงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกลับมานะครับในขณะที่การปราบปรามของตำรวจเมียนมาที่อาจจะลดลงเพราะว่ากำลังพลเนี่ยถูกใช้ในเรื่องของการ ปราบปรามกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะที่ทำรัฐประหารแล้วก็น่าจะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยแหล่งข่าวบอกว่าน่าจะเอื้อต่อการปลูกฝิ่นแล้วก็การขนส่งยาเสพติดไปประเทศอื่นได้เช่นกันครับคุณอิทธิการ
นั่นก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลในเมียนมานะคะ เป็นผลกระทบที่สืบเนื่องกันมาหลายต่อหลายประเด็นเลยนะคะ ทีนี้กลับมาจากเรื่องเครียดๆนะคะ มาพักสมองกันเรื่องของการชมภาพยนตร์กันบ้าง เพราะว่าตอนนี้ในอเมริกาเนี่ยก็ใกล้ความเป็นปกติเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์สุดสัปดาห์ Memorial Day เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดนะคะว่าทัพหนังในฤดูร้อนเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนหลังจากที่มีทิศทางที่ฟื้นตัวขึ้นมาจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ที่น่าสนใจก็คือสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ภาพยนตร์ A Quiet Place ภาคสองนะคะ เป็นหนังภาคต่อความสำเร็จจากหนังสไตล์เอเลี่ยนนะคะ ก็เปิดตัวสุดสัปดาห์ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ ในสุดสัปดาห์ Memorial Day นะคะ ที่รายได้ สี่สิบแปดล้านสี่แสนดอลลาร์นะ แล้วก็ทำสถิติใหม่หลังโควิดนะคะ เอาชนะสถิติเดิมก็คือหนัง Godzilla versus Kong ไปได้ ขณะที่อันดับสองในในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ตกเป็นของวายร้ายจากค่ายดิสนีย์นะคะ Cruella คว้าอันดับสองที่ ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนดอลลาร์ช่วงสุดสัปดาห์และคาดว่าในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยจะกวาดรายได้รวม ยี่สิบหกล้านสี่แสนดอลลาร์ในแถบอเมริกาเหนือด้วยนะคะ ทีนี้ประเด็นของหนังเรื่อง A Quiet Place Part ทู เนี่ยที่บอกว่าเป็นจุดทดสอบสำคัญเนี่ยเพราะว่า ปีนี้เนี่ยสถานการณ์ในสหรัฐเนี่ยกลับมาดีขึ้น และโรงภาพยนตร์ก็เริ่มกลับมาเปิดโรงฉายกันอีกครั้ง ทำให้ทัพหนังต่างๆเนี่ยเรียกว่าต่อคิวกันเลยอย่าง Fast and Furious ภาค เก้า เนี่ยมาแน่นะคะ แล้วก็ Black Widow ซูเปอร์ฮีโร่หญิงจากค่าย Marvel ก็มาอย่างแน่นอนนะคะ โดยโรงภาพยนตร์ต่างๆในอเมริกาเนี่ยก็กลับมาเปิดแล้วก็เหลือแค่มาตรการรักษาระยะห่างนะคะ อย่างที่มหานครนิวยอร์กแล้วก็นครลอสแองเจลิส และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโรงภาพยนตร์เจ้าใหญ่ๆนะเขาประกาศเลยนะคะว่าจะยกเลิกการสวมหน้ากากในโรงภาพยนตร์สำหรับคนที่เข้ารับวัคซีนครบโดสแล้วค่ะ นั่นเป็นความเคลื่อนไหวของตลาดหนังในอเมริกานะคะ ที่อยู่ในทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นเอาล่ะวันนี้เราจะมาส่งท้ายด้วยเรื่องราวของธรรมชาติกันบ้าง เพราะว่าคุณคมสันมีเรื่องราวของนกแก้วมาคอตัวสุดท้ายในนครริโอเดจาเนโร ซึ่งธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์สังคมมาก และจะต้องเรียกว่ามีคู่มาอย่างง่ายดาย แต่ปรากฏว่าต้องเฝ้ารอคอยรักแท้และใช้ชีวิตอย่างสันโดษมาถึง ยี่สิบ ปีเลยเหรอคะเนี่ย
ครับคุณนิติการครับแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของความเหงาครับของนกตัวหนึ่งชื่อว่าจูเลียตครับโดยเจ้าจูเลียตนะครับเป็นนกแก้วมาคอครับที่เมืองริโอเดจาเนโรในประเทศบราซิล จูเลียตมีอายุราวๆสามสิบห้าปีครับมีสีน้ำเงินตัดกับสีเหลืองแต่ยังไม่มีใครที่สามารถระบุเพศได้นะครับโดยพฤติกรรมของจูเลียตนะครับก็คือชอบบินมาที่สวนสัตว์ไบโอพาร์คในบราซิล บางวันครับมาถึงก็เกาะดูนกตัวอื่นๆแบบเงียบๆบางวันครับมีการแวะมาส่งเสียงทักทายหรือว่าบางครั้งครับมาถึงใช้ปากจิกๆนะฮะทำความสะอาดขนให้กับนกตัวอื่นๆที่อยู่ในกรง มาถี่ๆเข้ามาบ่อยๆครับคนที่สวนสัตว์ก็เลยตั้งชื่อให้ฮะว่าจูเลียจะได้เรียกได้สะดวกมากยิ่งขึ้น คำถามคือแล้วจูเลียตสำคัญยังไง ว่ากันว่านี่คือนกแก้วมาคอสายพันธุ์ป่าตัวเดียวนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมือง นักชีววิทยาที่ชื่อว่ามาเซโล ลีเอนแกนส์ครับจากมหาวิทยาลัย Federal University of Rio de Janeiro นะครับให้ข้อมูลว่ามีนักธรรมชาติวิทยาชาวออสเตรียพบนกแก้วมาคอสีน้ำเงินเหลืองนะครับบินในเมืองริโอครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด หรือมากกว่า สองร้อย ปีที่แล้วนะครับ ทางด้านนีวาเกเดสครับผู้อำนวยการสถาบันไฮนาซินมาคอที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับนกมาคอในเขตเมืองระบุว่าจูเลียตนะครับน่าที่จะเหงาอย่างมากตามวัยแล้วควรที่จะมีคู่มีลูกได้แล้วครับแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาก็คือมันคงจะหาคู่ไม่ได้เพราะว่าเหลืออยู่ตัวเดียว ฟังถึงตรงนี้เศร้านะครับต้องอยู่ตัวเดียวอย่างโดดเดี่ยวแต่ยังมีความหวังที่ปลายอุโมงค์ครับองค์กรที่ชื่อว่าลีโฟนาครับได้จับมือกับสวนสัตว์ไบโอพาร์คเตรียมนะครับที่จะช่วยกันเพาะพันธุ์นกแก้วมาคอสีน้ำเงินเหลืองประมาณ ยี่สิบ ตัวแต่ไม่ใช่แค่ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็ปล่อยเข้าป่านะครับเพราะถ้าเกิดทำแค่นั้นไม่ต่างจากส่งให้พวกมันกลับไปให้โดนล่าใหม่ ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนครับนกแก้วมาคอตามธรรมชาติตัวค่อนข้างใหญ่ครับมักที่จะมีเสียงดังมีสีสันที่สดใส คุณลักษณะพวกนี้ครับช่วยให้มันหาคู่กันได้ง่ายเวลาอยู่ในป่าแต่สิ่งนี้กลายเป็นดาบสองคมนะครับพ่อค้าคนล่าสัตว์ป่าก็จะสังเกตนกพันธุ์นี้ได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย โครงการก็เตรียมที่จะเพาะพันธุ์นกแก้วมาคอครับก็รับรู้ถึงปัญหานี้เขาก็เลยเตรียมครับวิธีรับมือไว้ที่น่าสนใจครับพูดให้เห็นภาพเขาเตรียมคอร์สติวเข้มให้กับนกรุ่นใหม่มาดูกันนะฮะว่ามีวิชาอะไรบ้างอย่างแรกจะต้องรู้วิธีการหาอาหารในป่า แล้วก็สอนนะครับให้รู้จักอันตรายของนักล่า รวมถึงสอนวิธีให้บินหลบสายไฟในเมืองด้วย พอมีโควิด สิบเก้า ครับทำให้แผนนี้ค่อนข้างล่าช้าลงไปบ้างแต่ล่าสุดนะครับเชื่อว่าการผสมพันธุ์แล้วก็การเทรนนี้ของนกกลุ่มนี้นะครับจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากเสร็จครับก็จะนำไปปล่อยที่อุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ของเมืองริโอนะครับชื่อว่า Tijuca Forest National Park ครับ โดยสำหรับนกจูเลียตอดใจรออีกนิดนะครับก็จะได้นกแก้วมาคอฝูงใหญ่มาอยู่ด้วยแม้ว่าอาจจะลงเอยด้วยการไม่มีคู่นะครับแต่อย่างน้อยได้เพื่อนมาอยู่ด้วยก็ถือว่า น่าที่จะช่วยลดความเหงาลงไปได้มากเลยจริงไหมครับคุณนิติการครับ
ดิฉันเห็นด้วยเป็นไอเดียที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้จูเลียตเนี่ยไม่ได้เป็นนกสันโดษนะ เรียกว่าเป็นนกที่โสดแบบมีคุณภาพแบบนี้ดีกว่านะคะ <laughs> เอาละค่ะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ที่ทำให้ดิฉันไม่เหงานะ แล้วมาอัปเดตข่าวรอบโลกกันนะคะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ